จีนลั่น หยุดลัทธิเอกภาพนิยม จับมือนานาชาติ กู้คืนศักดิ์ศรี WTO ท่ามกลางความโกลาหลของสงครามการค้า กับการประกาศขึ้นภาษีตอบโต้ตามอำเภอใจของโดนัลด์ ทรัมป์ ไม่ต่างกับการตบหน้า WTO เพราะองค์การการค้าโลก หรือ World Trade Organization หรือ WTO เป็นองค์กรระหว่างประเทศที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่กำกับดูแลการค้าระหว่างประเทศ มีเป้าหมายหลักในการส่งเสริมการค้าเสรี ลดอุปสรรคทางการค้า สร้างกฎเกณฑ์ที่เป็นธรรมและโปร่งใสสำหรับการค้าระหว่างประเทศกำลังกลายเป็นเสือกระดาษที่ทำอะไรไม่ได้ การพบกันระหว่างหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีจีนกับเอ็นโกซี โอคอนโจอิเวลา ผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลก นอกรอบการประชุมสุดยอดกลุ่มประเทศบริกส์ครั้งที่ 17 ในเมืองรีโอเดจาเนโรของบราซิล ฉายภาพการค้ายุคใหม่ที่ไม่อิงอยู่กับอเมริกาเหมือนในอดีต หลี่กล่าวว่าการค้าโลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงจากเอกภาพนิยม หรือการกระทำฝ่ายเดียว การกีดกันทางการค้าที่เพิ่มขึ้น ส่งผลกระทบรุนแรงต่อระเบียบเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศ จีนเรียกร้องให้มีการปกป้องระบบการค้าพหุภาคี และคาดหวังให้องค์การดำเนินบทบาทเชิงรุกมากยิ่งขึ้น เพื่อหยุดยั้งการกระทำฝ่ายเดียว ที่อเมริกากำลังดำเนินการอยู่ จีนจะเดินหน้าปกป้องลัทธิพหุภาคี และการค้าเสรีอย่างเต็มที่ รวมถึงสนับสนุนการปฏิรูปและการพัฒนาของ WTO อย่างแข็งขัน เพื่อฟื้นฟูอำนาจในองค์การปรับปรุงกฎเกณฑ์การค้าสำหรับทุกประเทศ หลี่กล่าว หลี่ยังกล่าวอีกว่าปี 2025 จีนซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่มีผู้บริโภคกว่า 1.4 พันล้านคน ได้ปลดล็อกอุปสงค์ออกมาเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งดำเนินนโยบายมหภาคเชิงรุกที่มีประสิทธิผลมากขึ้น และพร้อมทำงานร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศ เพื่อนำเศรษฐกิจโลกกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดทวงคืนศักดิ์ศรีของ WTO ดึงเศรษฐกิจโลกกลับสู่ภาวะปกติ สืบจากข่าวรายงาน